อาสาพายิ้มไปดูการติดตามแก้ไขปัญหาน้ำแล้งที่อบจ.ปทุมธานีครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
โอ้โหไม่ไหวแล้วน้องสตาร์มีน้ำไหมคะตอนนี้จะร้อนเหลือเกินมันเป็นยังไงช่วงเนี้ยค่ะโอ้โห
เป็นอะไรครับพี่จุ๋ม เป็นยังไงครับพี่จุ๋มอาการเป็นยังไงครับ
ร้อนและแรงเหลือเกินโอ้โหมีน้ำมั้งไหมเนี่ยขาดน้ำขาดใหญ่หลายอย่างเลย
โอ้ พี่จุ๋มครับ ไม่ได้เป็นแต่พี่จุ๋มคนเดียวหรอกครับที่ขาดน้ำ
เอาจ้า
ใช่ครับเพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเขาก็ขาดแคลนน้ำเหมือนกัน
อ๋อ
ทั้งหมู่บ้านเลยครับพี่จุ๋มเกษตรกรก็ไม่มีน้ำนะครับเอามาใช้ในการปลูกผักหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ โอ้ โอ้นี่มันแรงมันแรงทุกอย่างเลยค่ะน้องซันต้าค่ะ
ใช่ครับพี่จุ๋มของพี่จุ๋มนี่ไม่รู้แล้งน้ำหรือว่าแล้งเงินครับ
อันนั้นถูกใจอันหลังถูกใจขาดวิตามินงอเงินนะคะโอ้
อ๋อ
ยมันแรงเหลือเกินค่ะ
งั้นเราไปดูบรรยากาศก่อนดีกว่าพี่จุ๋มว่าเขาเป็นยังไงบ้างครับก็วอนหน่วยงานให้มาช่วยนะครับ
ค่ะ สถานการณ์น้ำในปีนี้แตกต่างจากปีที่ผ่านมามากเนื่องด้วยปีนี้มีน้ำน้อยตั้งแต่ต้นปีซึ่งลักษณะคลองที่พบน้ำเพราะเป็นคลองที่ลึกส่วนคลองที่ตื้นเพราะอยู่พื้นที่สูงน้ำแห้งหากไม่มีการสูบน้ำเกษตรกรก็จะรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นครั้งนี้หน่วยงานเข้าใจปัญหาลงพื้นที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำจำนวน3จุดเพื่อแก้ปัญหาน้ำแล้งให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำกินน้ำใช้ไม่ขาดแคลน
เมื่อเครื่องสูบน้ำมาแล้วก็จะเร่งสูบน้ำให้ประชาชน เป็นการป้องกันภัยแล้งของพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อม ที่เล็งเห็นความสำคัญของเกษตรกรผู้ใช้น้ำ สิ่งเหล่านี้นะเป็นเรื่องราวที่ดีของสังคม เป็นผลดีต่อเกษตรกร และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนนั่นเอง โดยเครื่องสูบน้ำดังกล่าวจะติดตั้งอยู่ตามจุดในคลอง เพื่อช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งได้อย่างดี สามารถใช้งานได้ทุกครัวเรือน เพื่ออุปโภคและบริโภค รวมถึงทำงานการเกษตรให้เป็นไปได้อย่างอุดมสมบูรณ์
ครับก็อยากจะวอนขอหน่วยงานนะครับให้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเขาด้วยนะครับพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะน้องสตาร์ค่ะ
แล้ว อย่างพี่จุ๋มนี่ต้องใช้หน่วยงานไหนครับ
โอ้ยน้องสตาร์ก็พูดไปก็ร้อนแรงขนาดนี้โอ้
โอ้งั้นผมรู้แล้วถ้าร้อนขนาดนี้รถดับเพลิงเลยครับ
ย แล้วไงจ๊ะ ว้าย
พ่นมาทีเดียวจะได้ชุ่มฉ่ำไปเลย
น้องสตาร์ก็พูดเกินไปเอาน้ำดับเพลิงไม่พี่จุ๋มเลยเหรอโอ้ยแม่เจ้า
ต้องรถดับเพลิง เพราะว่าหน่วยงานอย่างเดียวเอาไม่อยู่แล้วครับต้องใช้รถดับเพลิงแล้วครับ
โอ้ย เหรอคะ โดดลงคลองก็ได้มั้งเนี่ย
งั้นสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีนะคะจุ๊บๆค่ะ
สวัสดีครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
กลับไปที่เที่ยงวันทันข่าวผมเชิงชาย5บอกเหตุสวัสดีครับ